ฟ้า ยงวรี วอนเปิดพื้นที่ให้นักแสดงหญิงบ้าง เผยถูกเลือกปฏิบัติเพียงเพราะว่าเป็นผู้หญิง อีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถที่โลดแล่นในวงการบันเทิงสำหรับ ฟ้า ยงวรี นางเอกสาวจากค่ายดังที่ได้ไลฟ์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว เผยชีวิตในวงการทำดีแค่ไหนก็ไม่พอถูกเลือกปฏิบัติแค่เพราะเป็นผู้หญิง วอนเปิดพื้นที่นักแสดงหญิงบ้าง โดย ฟ้า ยงวรี พูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในวงการว่าทุกครั้งที่ call out ทุกครั้งที่พูดถึงเรื่องนี้มักจะเกิดปัญหา ดังนั้นหลายคนจึงกลัวที่จะพูด แต่อย่างไรก็ตาม ฟ้าก็ขอใช้พื้นที่ตรงนี้เพื่อพูดถึงปัญหาต่างๆนักแสดงหญิงทุกคนพยายามอย่างเต็มที่ ที่จะทำงานออกมาให้ดีในฐานะที่เธอทำงานร่วมกับนักแสดงคนอื่นๆ เธอรู้ดีว่าพวกเขามีความสามารถและพยายามมากแค่ไหน เพียงแต่ว่าไม่ค่อยมีพื้นที่ให้พวกเธอได้แสดงความสามารถสักเท่าไหร่นัก เธอเชื่อว่าแฟนๆที่ติดตามคงรู้ดี คิดว่านักแสดงหญิงควรจะได้รับความเคารพและได้รับการปฏิบัติที่ดีกว่านี้ ส่วนตัวฟ้าเองเธอรู้สึกได้ว่าพวกเธอได้รับการปฏิบัติที่แตกต่าง หากเป็นนักแสดงหญิงไม่ว่าจะทำอะไรก็จะผิดก่อนเสมอ หากเกิดเรื่องอะไรเหล่านักแสดงหญิงมักจะถูกต่อว่าก่อนเสมอ ซึ่งมันถูกทำจนเหมือนเป็นระบบแต่เธอเองก็ไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุเหตุใดกันแน่ กลับกันหากเป็นนักแสดงชายปัญหานี้จะไม่หนักเท่า เธอยืนยันอีกครั้งว่าการเป็นนักแสดงหญิงไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย คนนอกอาจจะไม่รู้ว่าพวกเธอที่อยู่ตรงนั้นต้องต่อสู้กับอะไรบ้าง และเธอก็หวังว่านักแสดงหญิงจะได้รับการปฏิบัติที่ดีกว่านี้ และการออกมาพูดของเธอจะสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง